มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เตรียมใช้เงิน บัตรคนจนเดือน พฤศจิกายน วงเงินล่าสุดค่ะ เมื่อวันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา Facebook สถานีข่าวกระทรวงการคลัง รายงานว่านางสาววิลาวัลย์พญาน้อย รองอธิบดีกรมบัญชีกลางในฐานะโฆษกกรมบัญชีกลางเปิดเผย ว่าจากกรณีที่คณะรัฐมนตรีเห็นชอบ การเพิ่มเงินค่าซื้อสินค้าอุปโภคและก็บริโภคที่จำเป็น ให้แก่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ห้าร้อย บาท ต่อคนต่อเดือนนะคะ เป็นระยะเวลา สาม เดือนตั้งแต่เดือนตุลาคมจนถึงเดือนธันวาคม สองห้าหกสาม แบ่งเป็น สอง ประเภทก็คือ หนึ่ง ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ที่มีรายได้ไม่เกิน สามหมื่น บาทต่อปีจะได้รับ สามร้อย บวกอีก ห้าร้อย บาทรวมเป็น แปดร้อย บาทต่อเดือนค่ะ สอง ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีรายได้เกิน สามหมื่น บาทต่อปี จะได้รับ สองร้อย บวก ห้าร้อย บาทรวมเป็น เจ็ดร้อย บาทต่อเดือนนะคะ ทางนี้ในเดือนตุลาคมที่ผ่านมา ผู้ที่จะได้รับวงเงินเพิ่มเติม ห้าร้อย บาทจะได้เงิน แปด ตุลาคม ส่วนอีก สอง งวดจะได้รับเงิน หนึ่ง พฤศจิกายน แล้วก็ หนึ่ง ธันวาคมตามลำดับค่ะ ขอขอบคุณสำนักงานประชาสัมพันธ์เขตเจ็ดกรมประชาสัมพันธ์ และขอขอบคุณสถานีข่าวกระทรวงการคลังค่ะ ไปใช้เงินได้นะคะ เงินที่ใช้ได้ภายในบัตรนี้ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ